เมย์ รัชนก แจ้งข่าวคุณแม่คำผัน เสียชีวิตกะทันหัน ถือเป็นข่าวช็อกเมื่อน้องเมย์ รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันสาวทีมชาติไทยได้เผยว่าคุณแม่คำผัน สุวรรณสาลาได้เสียชีวิตลงแล้วหลังมีอาการหายใจไม่ออกเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเก้า สิงหาคมโดยนักตบลูกขนไก่สาววัย ยี่สิบหก ปีได้แจ้งข่าวผ่านเฟซบุ๊กของคุณแม่ว่าสวัสดีค่ะนี่เมย์เองนะคะวันนี้เมื่อหกปีที่แล้วแม่เข้มแข็งมาโดยตลอดแม่เป็นห่วงคนรอบข้างมาเสมอเมย์ขอโทษที่ทำให้แม่เห็นเหรียญที่แม่ใฝ่ฝันยังไม่ได้เมย์ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจมาให้พวกเราโพสต์นี้จะเป็นโพสต์สุดท้ายของเฟซคุณแม่เมย์นะคะขอบคุณความหวังดีของญาติพี่น้องที่ทำให้แม่เมย์มีรอยยิ้มและความสุขมาโดยเสมอค่ะ